ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ บนปู่ให้มาศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ หกหกเนาะค่ะส่วนสามตัวปู่ให้ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งก็เป็นศูนย์เนาะค่ะวิ่งศูนย์บนนะคะ แล้วก็เลขล่างก็จะมีแปดหกเก้าหกศูนย์หกหกหก ถ้าผู้ใดจะวิ่งก็วิ่งหกเนาะค่ะสำหรับแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะในช่องซีนก Channel ค่ะมื้อนี้มาหาปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะมากับพี่พหัส Channel นะคะเนาะ มาขอโชคขอลาภขอแนวทางจากปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปหาปู่นำกันเลย แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดสนใจสั่งครีมนะคะครีมหน้าขาวสายฝ้ากระจุดด่างดำตอนนี้มีโปรโมชั่น เก็บฟรีเอ่อโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางกับฟรีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทไม่คิดค่าส่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ค่ะเดี๋ยวเขาไปหาปู่นำกันเลยนะคะเนาะ
ครับผม
แจกค่ะ
มาคาดเบิ่ง
ครับ
เรียกมาคาดออกมันก็ นี่ มันดับคู่เห็นบ่นี่ มันบ่ออกนี่
แม่นปู่แม่นแม่นแม่น
เห็นบ่ สูตรสูตรนี่นี่มันสิบวก ได้สามสามบวกสามได้หกหกต้องบวกสามตัวบวกตัวพี่
ครับ
มานี่ได้เก้าเก้าต้องบวกสามมันสิดับคู่ไปเลยบ่มีเห็นบ่
ครับผม
ออกมาบ่มีนี่บ้านนี้งวดนี้คือกันนี่
อืม แปดเจ็ด
ไปขี่แล้วเลขผู้ไต้หวันศูนย์สาม
แม่นบ่ปู่ดับบ่ปู่
นับเออนับบ่มีบ่ออก
ดับตัวใดก็ศูนย์บ่
เห็นบ่นี่
ศูนย์สาม
บ่ทันพลาดจักเที่ยสูตรนี่คันสูตรแบบนึงแล้วมันพลาด สูตรเท่าไรลงไปแล้วก็ไล่ขึ้นมาน่ะพลาด
ครับ
อันนี้บ่ได้ไล่นี่บวก สามอย่างเดียว สามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสอง มันจะบวกสามอย่างเดียวนี่
อืมครับ
บวกลงไปจนฮอดศูนย์ไปละ นี่รับครูรับครูมันก็บ่ออกนี่เขาจับบัดนี่แปดนี่
แปดหก
สองตัวนี่คือจับหลักแรกเลยแปดตัวกับสามนี่ไปตัวหนึ่งพอหัดมาตัดสามถิ่มมันเหลือแปดตัวเดียวเห็นบ่
แม่นแม่นปู่
มันบ่ไปแปดหกสามมันบ่ไป
ผมตัดผมผมตัดสามถิ่ม
มันอยู่น้ำกันแปดกับหกเลขบนน่ะนะต้องมาตัวหนึ่ง
ครับผม ครับ
แล้วก็ไปแปดเจ็ด
อืม
บ้านนี้เห็นบ่นี่ เลขเดียวนี่นั่น ตัวเดียวเลย
ครับปู่
เลขมาตัวเดียวนะ
ตัวใดปู่เอา ห้าสามแปด สี่ สองสอง
เจ็ดศูนย์เนี่ยมันออกเอียงสามตัววะ
สองเจ็ดศูนย์ปู
ตัวนี้
สองเจ็ดศูนย์ครับผม
สามแปด เจ็ดสาม
ออกเจ็ดสามอันนี้ออกดึงเก้านี่
หนึ่งเก้า
อันนี้ออก อ่าสองเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์เนาะ
สองสองสองปู
สองสอง
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดครับผมสองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้าครับ
ว่า เขาจะตัดทิม
ครับ อืม หนึ่งบวกหก เจ็ดออกเจ็ดศูนย์
อืม
ครับ เจ็ดแปดเจ็ด ครับ ล่างเนี่ยปูล่างเนี่ย
นี่ก็
ล่างห้าหกเนี่ย
เขียนเลขล่าง
ห้าหก
ห้าหก
ออก
ห้าหก
แปดเจ็ดกับ
ห้าหกปู
ห้าหก
ครับ ศูนย์
ศูนย์หนึ่งว่ะ
คำว่านี่เลขติดมันมันมาอะไรเลยเนี่ยศูนย์ล่ะ
ศูนย์สอง
มานี่เลขติดศูนย์คือคันศูนย์ไปบน มันที่มี ไปติดสี่ กับห้า
อืม
คันศูนย์มาหลักร้อย เลขย่อนี่เด่นห้ากับหกบนมาตัวเนาะ
ห้าหกมาตัวหนึ่ง
อ่าห้ากับหกมาตัวบ้านนี้เลขเด่นบ้านนี้ เลขเด่น นี่ได้ห้ากับหกบ้านนี้เก้ากับศูนย์มาตัวเพื่อน
อืม ครับ
คันศูนย์ไปหลักร้อยมันจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์หกมีเท่านี้
มันมาปู
อ่าบ้านนี้เก้าได้บ้านนี้ขัดเก้าไปเตียนหากับหกมันนี่มี เก้าห้า เก้าหก มีเท่านี้ขันศูนย์ไปหลักร้อยนี่
อ๋อครับ
มันมีเท่านี้เลขสองตัวก็ตัดเลนเอาตัว
ครับ
ผู้ให้ซ้ำนี่ล่ะ ล่างบ้านนี้ ล่างกับสี่คูณละ
ครับ
เลขล่างมาหนึ่งกับหก หนึ่งอยู่หลักแสนหนึ่งศูนย์ศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ด ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
นี่
เจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
บ่มีเหลือหกตัวเดียว มานี่เลขมันมาแปดเก้าศูนย์ คันเตียนหกก็ไม่เท่านี้
ครับหกแปดหกเก้า
ระวังหกหกที่ประกบให้แล้วอยู่มันก็มี
นี่นี่ปู
เออนั่นละมีเท่านั้นละเขียนตัวใหญ่ๆกัน มันไม่เท่านี้ อันนี้เป็นบนวิ่ง <coughs> บน มันมีเท่านี้ บน วิ่ง หก
ครับ
ว่าบ่แม่น
บนวิ่งหก
<coughs>
ตัวไหนปูตัวไหน
บนวิ่งศูนย์นะ บนวิ่งศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์ดิปู
ศูนย์โคโลนี่
อ่าวิ่งศูนย์
หันไปลักร้อยก็อยู่นี่หันไปลักสิบกะขันมันมาลักสิบอยู่นี่แต่ว่าสองตัวจะให้โยนตัดอันเอา
ครับ ครับผม
บ้านนี้ล่างมานี่ เลขล่าง มันที่มีอยู่แปดหกตัวว่างหันละตัวเรียนว่างหันละ
ครับ
เก้าหก ศูนย์หก หกหกมีเท่านี้
ล่างดิ
หนึ่งกับหกมาล่าง มาหันกับศูนย์กับห้า
ครับ
นะบ้านนี้หนึ่งกับหกหนึ่งอยู่หลักแสน
อืม
หนึ่งกับหกมาล่าง
นั่นละ
แปดเจ็ดห้าหก แปดเจ็ดบวกห้าหก ได้สาม
มันมีเท่านี้
ได้สาม
ขันมันเบิ้ลมันจะเบิ้ลหกหก ประจำวันที่ สองเดือนห้า ปีหกสี่
อืม
มีเท่านี้ละ
อืม
แม่นบ่ปู
โยมกันทาเบิ้งว่าสันทาฟังคุยกัน <laughs>
มาหนึ่งกับหกหนึ่งปู่บ่ให้บ่
มักเบิ้ง
บ่ปูบ่ให้หนึ่งปูให้ตัด
ปู่ว่าดับหนึ่งบ่
ตัดออกแม่นมันมันมันอยู่หลักแสนไหม
อ๋อมันบ่มาก็เลยมาแต่หก
หนึ่ง แมนหนึ่งหลักแสนนะปูเนาะ
บ่เปลี่ยนเลขมีเท่านี้
มีเท่านี้
แม่นบ่ปู
สี่ตัว ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
ปูเปลี่ยนแท้ๆแม่นบ่
ฮะ
ปูเปลี่ยนแท้ๆแม่นบ่
บ่บ่บ่เป็นมีเท่านี้มีเท่านี้ คันศูนย์มาหลักร้อยที่เป็นศูนย์เก้าห้าเก้าหกเลขมันเด่นเก้ากับศูนย์แน่เก้ากับศูนย์ก็ต้องไปติดหากับหกบนมีเท่านั้น
ครับ ครับ
มานี่คันศูนย์ไปหลักร้อยได้ป่ะนี่มันเป็นได้ก็คือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หก
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหก
นี่นะครับน้องปูให้มาศูนย์ศูนย์ห้า
วิ่งศูนย์ไปเลย
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกล่างก็มีแปดหกเก้าหกศูนย์หกหกหก
หกหก
บนวิ่งศูนย์ครับผม
ล่างวิ่งหก
ล่างวิ่งหกเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางในการรับชมครับผม นี่ครับ เรียกว่าลายโตเนาะปู ลองเอาบวกกับปูถึงของผมเนี่ย เดี๋ยวต้องบวกกันด้วยเนี่ยตัวนี้ ประกาศด้วยเหรอ
ลองเฮ็ดคือปู่หั้นบ่
ว้า เจ็ด ห้า หก บุเด่นสามมาปูนี่ วันที่แล้วกับเขานี่ ติดเจ็ด
สามเนี่ยมันบ่บ่มีเลยตามบ่
แม่นบ่
ว่าหันมาไปอยู่ก็ปาดบอกบัดนี้สามมันบ่เอาบ่มี
บ่มี
เลขมันเด่นห้ากับหก
แม่นบ่ปู
เด่นห้ากับหกบน
ห้ากับหกบน
บาดนี้เด่นเด่นล่างนั่น มันสิมีอยู่ หนึ่งกับหกเหลือหนึ่งเหลือหกตัวเดียว
ครับหกตัวเดียว
มันอยู่หลักแสนเนี่ย
อ๋อครับผม
มาหันเด่นเด่นล่างมาให้ ห้ากับศูนย์เด่นมาให้มาหัน
ครับหากับศูนย์
ศูนย์กับห้ามาล่าง ก็เลยเสียบใส่เลขมันบวกกันมามันได้หกคือบวกกันมานี่
ครับ
เลขบวกกันมา แปดเจ็ด สิบสามคูณ แปดหนึ่งเป็นแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดนี่ละ
เด่นแปด
อ่า ว่าหันกับเจ็ดศูนย์ สิบสามคูณเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด
เจ็ดสาม
สามศูนย์ได้ศูนย์บวกกันเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกหกมากก็เลยเอาไปใส่ศูนย์กับหาใส่สองมีเท่านี้
อืม
ให้เจ๊แดงไปที่มือมาลงคลิปนั่น
ครับผม
ของมนตการกับหกศูนย์หกห้า
ครับ
ซุ่มเจ๊ ซุ่มมานำหาคลิปมือน่ะลงหกห้าก็หกศูนย์
ครับ ผู้บอกผมว่า
เพราะว่ามันได้หกมานี่แปด แปดมา
ครับแปดมาก
แปดมาบานี่คันมันไปติดตามที่จริงเลขอยู่นี่มันเคยไปบนมันไปล่างมาหันหก
ครับ
แปดนี่คันไปนี่มันจะไปติดตัวนี้
หกแปดที่ปู
อ่าแปดหก มันจะไปติดตัวนี้
แปดหก
มันมีแปดหกที่ลงไปนี่
นี่ที่ปู นี่เลยแปดหกครับนี่อยู่นี่แปดหก
อ่า มันมาฝัน เมื่อคืนนี่เราฝันมาอธิษฐาน ก็ว่า เขานั่น ย้ายรถคันนี้ออกจากอันอูไปไว้เฮือนเฮือนปูผัดบ้านเลขที่หกสิบเก้าบาดนี้คนก็หลายหลายเขาพาคนพวกนักเรียนพวกหยังเขาไปเรียนดนตรีอยู่หันเขาไปสอนพวกดีดพิณดีดดนตรีเฮ็ดพวกเครื่องเสียงคนเต็มเฮือนบ้านนี้ก็เลยเฮือนหลังนึงอะนะ เขาให้เฮ็ดคาสิ้นคาเนื้อสู่พวกนักเรียนพวกนักศึกษากิน
อืมครับ
มีแต่สิ้นแดงจึงครึ่งอยู่บ้านในบ้านเลขที่ตัวนี้
เก้าหกว่ะ
บ้านเลขที่ตัวนี้
อืมครับผม
เก้าหก
บ้านเลขที่อยู่เฮือนนะ
เข้ากันเลยบัดนี้
เก้าหกที่ปูบ้านเลขที่ที่
ว้าว เพราะว่า
อ๋อ
ย่านมันเป็นบ้านเลขที่หกเก้าเก้าหกเนี่ยเพราะว่าเลขนั้น
ครับผม
บวกกันมานั่น มันได้แปดแต่ว่าสูตรหนึ่งมันได้เก้ากับศูนย์
ครับ
นี่ เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์นี่คันมันไปติดเก้ามันก็จะเป็นตัวนี้ติดหกล่าง
ครับ อืมครับ
คันเก้าไปคันเก้าไปบนก็จะไปติด เก้าห้าเก้าหกคือกัน
ครับ
นี่คันมันไปบนมันก็จะติดเก้าห้าเก้าหก คันมันไปล่างมันก็ไปติดหกคือเก้าเพราะว่าหกบนหกล่างเนี่ย
อืม ครับผม นี่นะครับตอนเลขปูหาเจ็ดแปดครับผม
อืม
จะให้เป็นแนวทางในการรับชมด้วยครับเด้อ นี่ครับ แคปหน้าจอแล้วครับผมเนี่ยมากกับซื้อตามนะครับเนาะมากกับพานได้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ว่าที่แล้วผมซื้อ
แปดหกเก้าหกมันเป็นตัวเด่น มานี่เลขที่ปูมาให้มานั้นเป็นแปดเก้าศูนย์เลขบ้านนั่น
ครับ
ต้องลัดไว้เลยนี่เห็นบ่นี่ย่านนี่วันอาทิตย์มีกันละวันหกมานี่
ครับ
วันอาทิตย์วันหันวันศุกร์ระวังหกก็ว่าอยู่
ออกวันอาทิตย์เลยออกวันอาทิตย์เตปู
อืมเลขออกวันอาทิตย์เลขออกวัน
อ่า
วันอาทิตย์อืม
ที่สอง
ก็ว่าสู่ฟังอยู่วันวันศุกร์ระวังหกเด้อ แม่นบ่ล่ะระวังหกคันเป็นหกหกมันออกห้าหกถ้าเขียบเบิ่นเบิ่น
อืม
อืม
มานี่กับวันอาทิตย์พร้อม เลขนั่นสังเกตเบิ่งนี่ วันอาทิตย์มันจากมีหก
ค่ะ
นึกว่าบ่ปาหกนะวันอาทิตย์กำลังวันมัน
อืมครับ
แปดหกเก้าหกศูนย์หกหกหก
เลขนั้นจะได้กับศูนย์นั่นละเลขนั่น เลขเด่นศูนย์บนตัวเดียวคันศูนย์ไปลักร้อยออกใส่ซุ้มนี่
แล้วก็ปู เล่นศูนย์
คันศูนย์ไปลักเสียบก็ออกใส่ตัวนี้ศูนย์ห้าศูนย์หกมีเท่านี้
อ๋อ
ศูนย์อื่นบ่เป็น
อืม
มีเท่านี้เลขย่ำนั้นเบิ่นหน้า
จ้ะ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
คำว่านี้เลขคำเสียนก็เคยว่าให้ฟังอยู่คำเสียนพาบ่ออกแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับ
มันที่บ่คำเสียนไปจังซี่ไปจังซี่มันบ่ออกว่า
ครับ
อืม
หันกับ เจ็ดอยู่นี่แปดอยู่นี่เจ็ดแปดเจ็ดลงมาจังซี่แม่นบ่
ครับ
มันบ่ออกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสามก็บ่ออกเจ็ดแปดหกก็บ่ออกมันออกอยู่นี่มันบ่ขามเสียนพระ
ครับ อืม
อืมค่ะ
หนึ่งหกแปดคันหนึ่งอยู่นี่แปดอยู่นี่หกอยู่นี่ข้ามเสียนได้เมื่อไหร่มา
แมนปูแมน
เลขข้ามเสียนบ่ออก ศูนย์ก็อยู่นี่แปดก็อยู่นี่หกก็อยู่พี่เป็นเลขข้ามเสียนออกยาก บ่ออกอีหลี
จ้ะ
ปีหนึ่งนี่ผ่านอยู่เที่ยเดียวเท่านั้นเลขข้ามเสียนพระ
อืมเบิ่ง ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ บนปู่ไหมาศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ หกหกเนาะค่ะส่วนสามตัวปู่ให้ ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งก็เป็นศูนย์เนาะค่ะวิ่งศูนย์บนนะคะ แล้วก็เลขล่างก็จะมีแปดหกเก้าหกศูนย์หกหกหก ถ้าผู้ใดจะวิ่งก็วิ่งหกเนาะค่ะสำหรับแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ
ยายแดงนี่คือจะเมื่อใดว่าจะสอดสอดอยู่แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่แล้วเออเนาะ ครับผม